รู้กันยัง เปิดประวัติสาวสุดคิ้ว มิย่าทองเจือ มิย่าหรือพิชชาทองเจือ เกิดวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองห้าสี่เก้า ปัจจุบันอายุ สิบเจ็ด ปี เป็นลูกสาวคนกลางของคุณพ่อพีททองเจือ มิย่าเนี่ยสนใจงานด้านวงการบันเทิงตั้งแต่ยังเด็ก เพราะได้ตามคุณพ่อเนี่ยไปที่กองถ่ายบ่อยๆ และมีความฝันอยากเป็นนักบัลเล่ต์จึงได้เรียนเต้นบัลเล่ต์เนี่ยตั้งแต่อายุ ห้า ขวบ บวกกับมิย่านี่ชื่นชอบศิลปินเกาหลีเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงทำให้มิย่าเนี่ยมีลีลาการเต้นหลายสไตล์เอามากๆ ซึ่งความปังตรงนี้เนี่ยก็ทำให้มิย่าผ่านการออดิชั่นไปเป็นศิลปินฝึกหัดที่ประเทศเกาหลี มิย่าเนี่ยยังมีความสามารถด้านการเดินแบบ แถมมิย่าเนี่ยก็ยังเคยเล่นภาพยนตร์เรื่อง สิบหก ห้าว สิบเก้า เดือด ที่ฉายไปเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งพ่อพีทเนี่ยก็ได้เห็นความสามารถของลูกสาว บวกกับไม่อยากให้ลูกสาวเนี่ยไปอยู่ไกลบ้าน ก็เลยเปิดค่ายเพลง Lil Blood Record ที่ทุ่มทุนสร้างเพื่อให้มิย่าเนี่ยได้เดินตามความฝัน โดยมิย่าเนี่ยได้ปล่อยเพลงแรกคือเพลง Mini Heart ตามมาด้วยเพลง Get Like Me นอกจากนี้เนี่ยมิย่าก็ยังมีความสามารถด้านการขับรถแข่ง โดยมีคุณพ่อเนี่ยเป็นคน train ให้อีก เรียกได้ว่าบ้านนี้เนี่ยเขาลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเลยจริงๆ ต้องบอกว่ามิย่าเนี่ยทั้งสวยเท่เก่ง และโปรไฟล์ดีสุดๆ แถมครอบครัวเนี่ยก็ support ทุกด้าน อนาคตไกลแน่นอน ถ้าใครอยากให้ทีมงานดูกันยังเปิดประวัติดาราและเซเลบคนไหนแบบนี้อีก ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ